หนูเรียนที่ไหนคะตอนเนี้ย
เรียนออนไลน์ที่บ้านค่ะ
หนูหงอยเหงาไหม
หน่อยค่ะ
วันนี้เราจะมามีกิจกรรมสนุกสนุกกัน
จริงเหรอคะ
ใช่ เราจะเอาคัพเค้กไป drive thru นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย วันนี้ดีใจไหมได้เอาขนมมาให้เพื่อนดีใจปะ
ดีใจสุดๆดีใจดีใจใจใจ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการ
แล้วแต่แม่
วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของใครเอ่ย
น้องอันดาค่ะ
อันดาอายุกี่ขวบแล้ว
ขอบคุ
โอเค6 ขวบแล้วนะคะ
ณ จู
โอเค ปกตินะคะ น้องอันดาเขาก็อยากจะจัดงานวันเกิดปาร์ตี้กับเพื่อนๆน้องจากสถานการณ์โควิด
ใช่
แล้วก็ตอนน้องอันดา4ขวบน้องอลันก็เพิ่งคลอดนะคะก็เลยตอนนี้3ปีแล้วค่ะที่น้องอันดาจัดงานวันเกิดที่ไหนคะที่บ้านค่ะมันมีก็เลยคิดกิจกรรมพิเศษกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราจะส่งความสุขให้เพื่อนๆในวันเกิดของเรานะคะด้วยวิธีการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
drive thru นะคะ
ถูก
วันนี้เราจะเอาอะไรเพื่อนๆน้องอันดาคัพเค้กของเรานะคะ
นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนั้นนะคะ
ใช่เรานะคะจะเอาคัพเค้กไปให้เพื่อนๆนะคะ แบบ drive thru เลยนะคะเป็นการเว้นระยะห่างแบบในช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราไปเราต้องทำอะไรก่อนลูก
ฉีดสเปรย์ค่ะ
ใช่เราฉีดสเปรย์ก่อนที่เราจะมอบให้เพื่อนๆนะคะ เราก็ใส่อะไรด้วยคะ
ใส่แม
ใส่แมสแล้วเราก็ส่งให้เพื่อนทางไหนคะ
ส ทาง
ทางไหนใช่ทางหน้าต่างรถของเรานะคะโอเคพร้อมไหมคะ
รถ ค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมมากเลยค่ะ
โอเคค่ะไปเลย
Let's go
ก่อนที่เรานะคะจะไปส่งขนมเพื่อนเรามาทำความสะอาดมือกันก่อนดีกว่าค่ะโอเคนะคะฉีดสเปรย์เลยค่ะ โอเคเพลานเพลานด้วยไหมครับเพลานมือนี้ด้วยครับถูมือเลย
ถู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 
อันนี้นะคะลิลบูเล่นะคะ handsanitizerspray นะคะสเปรย์แอลกอฮอล์ 70% ปราศจากกลิ่นฉุนของน้ำหอมนะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะทำให้มือไม่แห้งกร้านแล้วก็แห้งตึงนะคะ มีนะคะฝา double cap lock 2ชั้นเลยค่ะ ช่วยป้องกันการระเหยนะคะของแอลกอฮอล์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เด็กเล็กก็สามารถใช้ได้นะคะ บ้านแรกที่เราจะไปกันนะคะ คือบ้านของน้องอาคินนะคะ แล้วก็น้องวินค่ะ เดี๋ยวให้ดาวบอกความประทับใจกับเพื่อนดีกว่านะคะว่าดาวประทับใจอะไรเพื่อนอาคินบ้างคะ
ก็คือว่าเคยไปบ้านตอนที่ยังไม่มีโควิดเนาะ
ไปเล่นบ้านเพื่อนใช่ไหมคะแล้วเพื่อนเป็นไงบ้างคะเพื่อนแบ่งของเล่นไหม
แบ่งค่ะ
โอ้เพื่อนน่ารักจังเลยมีอะไรเพื่อนน่ารักอะไรอีกคะ
เคยซื้อบางอย่างให้
ขนมเปรี้ยวใช่ไหมคะอ๋อเพื่อนแบ่งขนมเปรี้ยวให้ด้วยเยี่ยมมากค่ะ เกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอันนะให้คัพเค้กก่อนค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
แม่ถืออันนี้หนูอันให้อันนี้นะบอก
โอ้โห
โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ออฟ
ความสุขมากๆนะ
ขอบคุณค่ะนะคะ จ้าเจอกันนะคะบ๊ายบาย ในบ้านที่เราจะไปกันต่อไปนะคะจะเป็นบ้านของน้องหนู
หนูดี
ดีและก็น้องหนูดังนะคะน้องหนูดีเนี่ยจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับน้องอันดาน้องอันดาประทับใจอะไรเพื่อนหนูดีมากค่ะไหนบอกเพื่อนให้รู้หน่อย
ค่ะ ก็คือว่าเคยไปบ้านหนูใช่ไหมคะ
หนูดีเคยมาเล่นที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะเพื่อนเป็นไงคะ
เยี่ยม
เพื่อนเยี่ยมเลย <laughs> เพื่อนเยี่ยมเลยน่ารักไหม
น่ารักมากเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Yeah, let's go.
สวัสดีค่ะมารับเลยค่ะ มีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีคุณแม่ยังคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปนะคือบ้านของน้องชามค่ะ
ค่ะ
แต่เราจะเรียกกันว่าทามใหญ่นะคะเพราะเรามีทาม2คนไหนให้อันดาบอกสิว่าเป็นไงบ้างคะความประทับใจที่มีต่อเพื่อนพี่ทาม
คือแบบใจดีมากๆเนาะ
ดีมากๆเลยเล่นที่บ้านบ่อยมาก
ใช่ค่ะบ่อยสุดๆ
ใช่ไหม แต่สุดๆแต่ยังไม่มีโควิดไปบ้านป้าแมวกับบ้านพี่ทามบ่อยมากใช่ไหมแล้วป้าแมวทำอะไรให้กิน
ใช่ค่ะ ว้าวอันนี้น่าอร่อยมากเลยค่ะคือนม
สีอะไรคะ
สีชมพ
นูมชมพูโอเคนะชอบมากชอบแหบแหบป้าแมวทำนมชมพูให้หนูกินหน่อยใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะไปกันเลย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหสุดหล่อ
ป้ามีมะม่วงสวนให้นิดนึง
โอ
โอ้ขอบ้คุณมากพี่แมว
ขอบคุณค่ะ ป้าแมว
นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอ้โหตื่นเต้นด้วยสวัสดีค่ะป้าแมวก่อนลูกสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะบ้านที่เราจะไปคือบ้านของน้องมาก่อนแล้วก็อะไรคะ
ใกล้ๆ
มาก่อนใกล้ๆนะคะเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันค่ะไหนให้นางเอาบอกความประทับใจเกี่ยวกับเพื่อนหน่อยสิคะมาก่อนใกล้ๆ
ก็คือเคยไปบ้านเพื่อนก่อนที่โรงเรียนค่ะ
ใช่แล้วก็หนูก็เรียนห้องเดียวกับใกล้ๆด้วยใช่ไหมตอนอนุบาลเลยคะ
ตอนอนุบาล
หนึ่งห้องครูอะไร
หนึ่ง
ครูพลอยจำได้ไหม <laughs> ลืมหมดแล้วนะตอนนี้เป็นเด็กน้อย3
จำไม่ได้
ขวบนะคะเรียนห้องครูพลอยด้วยกันเนาะเนี่ยเพื่อนๆน่ารักไหมคะ
น่ารัก
น่ารักหนูเคยไปบ้านใกล้ๆไปขอเข้าเลยเข้าห้องน้ำ <laughs> ตอนไปโรงเรียนนาปวดท้องนะคะต้องไปแวะบ้านเพราะว่าผ่านบ้านเพื่อนก่อนก็เลยแวะขอห้องน้ำมาเป็นความประทับใจมาก
เรียกว่าสุดๆค่ะและส่วนก็เอาขนมให้ด้วยค่ะ
เพื่อนเอาขนมไปด้วยใช่ไหมไปแวะฉี่ไม่พอแล้วเอาขนมเพื่อนอีกโอเคค่ะแล้วไปบ้าน
เพื่อนเอาขนมไปด้วย
มาก่อนใกล้ๆกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบายน่ารักจังเลยบ๊ายบาย โอเคนะคะที่ต่อไปที่เราไปก็คือโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนที่ว่าค่ะ
โรงเรียนนี้ว่านะคะวันนี้เราก็จะเอาขนมเค้กนะคะไปให้กับคุณครูนะคะแล้วก็ทีมงานสตาฟต่างๆของที่โรงเรียนด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ครูสอนออนไลน์กันอยู่เนาะครูก็น่าจะเหนื่อยใช่ไหมแอนดาบอกสิแอนดาประทับใจอะไรในโรงเรียนกับคุณครูบ้างคะ
คุณครูก็คือแบบใจดีมากๆเลยค่ะ
อาหารที่โรงเรียนเป็นไงคะ
เป๊ะเวอร์
อร่อยใช่ไหมหนูคิดถึงอาหารที่โรงเรียนปะ
คิดถึงสุด
เมนูที่โรงเรียนอร่อยกว่าที่แม่ทำอีกใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ น้องบูเก้นะคะ
น้องบูเก้เพื่อนหนูไม่ใช่หรอมันเป็นน้องบูเก้
เพื่อนบูเก้ค่ะ
เพื่อนบูเก้ค่ะโอเคค่ะไหนบอกความประทับใจสิประทับใจอะไรบ้าง
ตอนนั้นยังไม่มีโควิดนะคะคือแบบไปโอเทลแล้วก็ไปเล่นทรายด้วยกันนะคะ
อ๋อที่เราไปเที่ยวบุ๊กไม่พีกันหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สนุกมากเลยเนาะโอเควันนี้ดีใจไม่ได้เอาขนมให้เพื่อนดีใจปะ
ดีใจสุดๆดีใจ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 
น่ารักจังเลยมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปบ้านของนิชานะคะไหนได้บอกความประทับใจกับนิชาสิประทับใจในตัวเพื่อนมั้ง
ก็คือแบบประทับใจเนาะเพื่อนก็อารมณ์ดี
เคยมาเล่นที่เพลรูมของหนูด้วยจำได้ไหมตอนนั้นหนูน่าจะประมาณ4 ขวบหนูจำได้ไหมอะไรปีแล้วอะ
จำไม่ได้เลย
เนาะนี่ก็เป็นแก๊งเพื่อนๆของเรานะคะตั้งแต่แบบอนุบาล1เลยนะคะตอนนี้อยู่อนุบาล3กำลังจะขึ้นป.1 กันหมดแล้วเนาะแต่ว่าแก๊งเราก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่เลยนะคะน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของคุณแม่ค่ะ
ว้ายมีของคุณแม่ด้วยขอบคุณค่ะนะให้อะไรเพื่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปนะคะบ้านน้องชัญญาค่ะอันไหนบอกสิคะมีประทับใจในตัวเพื่อนชัญญาบ้าง
ก็คือว่าน้องก็เคยไปที่ไหนนะ
เคยไปเรียนด้วยกันจำได้ไหม
จำได้ค่ะที่มันเตส
ที่ไหนคะที่ มอนเตใช่ไหมตอนนั้นสนุกสนานมาเลยชัญญาคอยดูแลหนูด้วยใช่ไหมจำได้ตอนนั้น
ใช่
น่ารักมากๆเลยเนาะโอเคเนี่ยแล้วก็เอาเค้กไปให้น้องชัญญากันนะคะ โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ได้ค่ะน้ำมันอยู่นี่ค่ะดีขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ บ้านต่อไปที่เราจะไปนี่คือบ้านของน้องชามนะคะเป็นน้องทามอีกคนหนึ่งนะคะโอเคอันดาเนี่ยเรียนห้องเดียวกับน้องทามมา2ชั้นเลยเนาะอนุบาล1แล้วก็อนุบาล2ใช่ไหมลูกบอกบางความประทับใจในเพื่อนใช่ไหมประทับใจในเพื่อนบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือแบบไหนมาเลยเนาะไปที่ไหนก็คือแบบไปเล่นด้วยกันน่ะเนาะ
อ๋อไปเล่นด้วยกันนะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่รับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมีความสุขมากๆแข็งแรงนะคะ
Happybirthday นะอันดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปบ้านของใครคะอันดา
น้องทีโน่ค่ะ
น้องทีโน่คือเพื่อนหนูหรือเปล่า <laughs> มีใครบ้างคะทีโน่ใช่ไหมแล้วทีโน่มีน้องสาวชื่ออะไรน้องเอมมี่แล้วก็อะไรคะน้องโทนี่ เพื่อนหนูคือทีโน่แต่หนูบอกสิประทับใจในเพื่อนทีโน่บ้างคะ
เงียบเก่งมากเลยค่ะ
เพื่อนเงียบเก่งมากเลย
ประทับใจมากมาก
แล้วอันดาล่ะดาเงียบไหม
ไม่เคยเงียบ
หนูประทับใจในเพื่อนอีกเพื่อนเงียบๆแต่เวลาเพื่อนเต้นเพื่อนเป็นไง
เป๊ะเวอร์
เต้นเก่งเลยใช่ไหมได้รับรางวัลอะไรกันหนูจำได้ปะหนุ่มน้อยวันลอยกระทงไงที่รำวงใช่ปะรำวงวันลอยกระทงใช่ไหมคะ อะไรกัน
ใช่ค่ะ
นี่เราไปเจอกันที่บ้านของทีโน่เลยค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ Happy birthday
ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนเลยขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ
มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะพวกเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วโหเด็กๆ enjoy มากเลยอร่อยไหมครับอันน่าอร่อยไหมคัพเค้กแสนอร่อยใช่ไหมโหปากเลอะกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆของเราจะอร่อยเหมือนกับเราใช่ไหม วันนี้อันดาเป็นไงลูกอันดารู้สึกเป็นไงคะดีใจไหมที่เอาขนมไปแจกเพื่อนๆ
รู้สึกดีใจมาก มาก
แล้วเราก็ได้เจอเพื่อนๆด้วยเนาะเป็นการเจอกันที่แบบว่าแม้ว่ามีโควิดเราก็ยังเจอกันได้นะคะด้วยความปลอดภัยและมีการเว้นระยะห่างเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินคัพเค้กก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันตอนงานวันเกิดของน้องอันดาที่บ้านตอนเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ก็เป็นนะคะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราได้ส่งความสุขในการ drive thru ส่งความสุขกับเพื่อนๆครบรอบวันเกิดของน้องอันดาอายุ 6 ปีนะคะ แล้วก็จัดงานวันเกิดเนาะเล็กๆน้อยๆที่บ้านใช่ไหมคะอันดามีความสุขไหมลูก
มีความสุขมากๆเลยค่ะ
<laughs> แล้วดีใจไหมได้เจอเพื่อนๆ
ดีใจ
เพราะหนูอยากเอาขนมให้เพื่อนๆเนาะวันนี้เราก็ได้เอาขนมให้เพื่อนตามที่เราตั้งใจไว้นะนี่นะคะ พบกับพวกเรากับรายการ
แล้วแต่แม่
ใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมอะไรคะน้องอันดา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเลยบ๊ายบาย จริงๆน้องอันดาเขาบอกแม่ว่าเขาอะอยากได้นาฬิกาไอโม่จริงๆอะเขาอยากได้ไอโม่มาตั้งแต่แบบประมาณ4 ขวบแล้วค่ะแต่คุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยว6 ขวบเราให้แบบโตขึ้นมีความรับผิดชอบก่อนแล้วคุณแม่นะก็จะซื้อให้เพราะเอิญตอนนี้ค่ะเขา6 ขวบแล้วมันเป็นโควิดพอดีคุณแม่ก็เลยแกล้งอยากทำเซอร์ไพรส์เล็กๆเขาก็จะบอกเขาว่าซื้อให้เขาไม่ได้เพราะโควิดคุณแม่ไม่รู้จะไปซื้อยังไงแต่จริงๆคุณแม่สั่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาให้เขาแกะของขวัญแล้วลองเซอร์ไพรส์ว่าถ้าเกิดเขาเห็นไอโม่แล้วเขาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นของขวัญนะคะที่แม่กับป๊าป๊าซื้อให้น้องอันดานะคะเดี๋ยวจะให้น้องอันดามาแกะดูนะคะว่าเป็นอะไร
อยากแกะแล้วว่าแกะ
เอาป๊าคะเ
แกะเลย
ยังไง
ดี๋ยวที่แม่บอกมันไม่ใช่ไอโม่นะคะลูกไม่เป็นไรใช่ไหม ได้เป็นไงดีใจไหมคะลูก
ดีใจมากเลยค่ะไม่งั้นไม่มองกล้องเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะนาฬิกาอันนี้ดำน้ำได้นะคะ
โอ้โหดีใจขนาดนั้นเลยโอเคมาป๊าตั้งใจซื้อให้หนูนะหนูต้องดูแลรับผิดชอบของให้ดีนะคะ
หนูจะวางเอาไว้สูงที่สุดร้านจะได้จับไม่ถึง
เวลาจับไม่เป็นหรอกเวลาออกไปข้างนอกหนูอย่าลืมถอดลืมไว้ละกันออกมากับป๊ารักหนูนะ
ร้านทำไม
เจ๊รักทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยหายตัว
แกล้งเจ๊เหรอ